นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุญญานิ ปรโรกัรสมิงปฏิฐาหหนตีปานินานตีวันนี้อัสัทธาทั้งหลายต่างก็ได้พร้อมใจศรัทธาบริจาคสมบัติอันมีค่าของตนซึ่งเกิดจากน้ำพักน้ำแรง ได้มาฝากไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อให้เป็นมูลนิธิหมายถึงขุมแห่งทรัพย์ภายในได้แจ่บุญกุศลที่ได้ย,ย่างลงไว้ในพระพุทธศาสนาต่างก็ได้มีศรัทธาไ,ทได้ยินไปถึงไหนว่าข่าวกุศลส,สุนทาน ต่างก็เลยมาบริจาคด้วยน้ำใสใจศรัทธาเพืให้เป็นประโยชน์แก่ตนทั้งในโลกนี้ด้วยโลกหน้าด้วยนับว่าเราทั้งหลายไม่ได้เสียกำลังจึงได้ก่อล่างสร้างจิตการงานที่เป็นไปด้วยความดีความชอบ เมื่อได้มากน้อยมีความยินดีที่จะให้ทานในพระพุทธศาสนาอำนาจแท่งทานการกุศลที่บรรดาท่านทั้งหลายได้บริจาคที่ล่วงแล้วมาก็าดีที่ได้ก็ดีเป็นขุมทรัพย์อันสำคัญไม่มีโจรมารอันใด จะสามารถยื้อแย่งของเราไปได้แม้เราตายไปแล้วจะจำได้หรือไม่ได้ก็าตามบุญแอ้วก็คือของเรานั่นเองท่านกล่าวไว้ว่าอซาทะสมันเยสังอจรหะระนูนิธิดังนี้บุญกุศลที่เราสร้างไว้นี้ไม่เป็นสาเรณะแก่ใครๆทั้งนั้น ที่จะมาหยิบยกเอาสมบัติของเราที่สร้างไว้ไม่เหมือนศาลาในถนนสีแข้งซึ่งใครๆมาจากที่ไหนก็เข้าพักพาอาศัยหรือหลับหลับนอนได้แม้โจรมารก็ไม่สามารถฉกลักหรือขมโมยปล้นเอาของเราไปได้แม้แต่น้อยเมื่อเราได้บริจาคลงไว้แล้ว เป็นอันว่าเป็นของเราไม่ต้องหาใครใครมารักษาเหมือนอย่างสมในทำลงมากลงน้อยทำลงไว้ไว้ในวันใดเดือนใดปีใดยอมจะเป็นสมบัติติดตามตัวของเราไปอยู่เช่นนั้นนี่ท่านเรียกว่ามิตรที่พึ่งเป็นพึ่ง สภาวะทั้งหลายในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยงเมื่อเรามาสู่ในโลกนี้แล้วโลกนี้พึ่งทราบว่าโลกไม่เที่ยงตัวของเราก็กลายเป็นคนไม่เที่ยงไปเช่นเดียวกันสภาวะทั่วๆไปทั้งนอกจากการของเรามีความความเปลี่ยนแปลงหรือแปรปรวนไปอยู่เสมอทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนไม่มีชิ้นใดที่จะ อยู่ค้มฟ้าได้มีความแปรสภาพประจำตนอยู่เช่นนั้นเมื่อบรรดาไลได้มาพินิจพิจารณาถึงสภาวธรรมซึ่งเป็นของไม่แน่นอนที่จะต้องแตกสล,ลายไปในวันใดวันหนึ่งทั้งข้างนอกทั้งข้างในคือตัวของเราเองเช่นนี้แล้วจึงได้รีบวิ่งเก็นขวนขวายก่อร่างสร้างบุญกุศล พื่อแก่ตนเสียในชาตินี้หรือในวันนี้ตามกระทู้ภาสิตที่ได้ยกขึ้นไว้ณนะเบื้องต้นนั้นว่าปุญญานิปะโรกัตตะมิงปฏิฐาหุนติปานีนังดังนี้ซึ่งแปลเนื้อความว่าบุญกุศลคือความชอบสุชนมาประกอบพร้อมด้วยกายวาจาจิตยอมนำมาซึ่งความสุขันอุกติดดังนี้ คำว่าความสุขนั้นบรรดาเราทั้งหลายก็พอจะทราบได้มีความสบายในทางกายก็เรียกว่าเป็นความสุขทางใจก็เรียกว่าเป็นความสุขความสุขอันนี้สัตว์ก็ปรารถนาเช่นเดียวกับเราแต่เขาไม่รู้ช่องทางที่จะบำเพ็ญตนให้ไปสู่ความสุขว่าบำเพ็ญอย่างใดจึงจะเป็นไปเพื่อความสมหวังสำหรับมนุษย์ของเรานี้ ทางที่จะทําได้เพื่อจะบําเพ็ญตนของตนให้ไปสู่ความสุขนับตั้งแต่มนุษย์สมบัติคือความเป็นมนุษย์มีความสุขถึงสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติอันเป็นสมบัติอันยอดเยี่ยมและเป็นความฉะนั้นบรรดาเราท่นนานคณะศัทธาทั้งหลายที่ต่างท่านต่างมาบริจาคทำบุญให้ทาน ด้วยน้ำใสใจศรัทธาที่พร้อมเพียงกันในวันนี้นับว่าเป็นที่น้มอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งสักเท่าไรก็ตามคำว่าการบริจาคทานไม่มีการลดละมีความมุ่งนามมุ่งตาที่จะสั่งสมคุณงามความดีใส่ตนเสมอเราเพราะอำนาจแห่งคุณงามความดีที่เราทำลงไว้นี้ จะเป็นเครื่องสนังหลาให้พ้นจากกองทุก์ขเหล่านี้ไปได้โดยลำดับจนถึงความสุขอันยอดเยี่ยมกล่าวแล้วคือพระนิพพานอันเป็นที่อยู่แห่งความบ,บริสุทธิ์ที่แท้จริงความบริสุทธิ์ที่ถึงขั้นสุดยอดนะับไปจากการสังสมคุณงามความดีดังเราท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้บำเพ็ญในวันนี้ คือว่าเราไม่ได้เสียชาติที่เร้เกิดม,มาเป็นมนุษย์ในบำเพ็ญคุณงามความดีกับบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายด้วยกันทำตาม,ตามน้อยมีมากทำตามมากไม่เห็นจากความทุกข์ความยากความลำบากไม่เห็นจากสิ่งขัดข้องทั้งหลายมาเป็นอุปสรรคมีความมุ่งอยู่เสมอที่จะบำเพ็ญคุณงามความดีให้เป็นไปในจิตสัตนดานของตน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะพึงได<ม>้รับยอมเป็นไปเช่นเดียวกับสาธุชนทั้งหลายโดยไม่ต้องสงสัยเพราะการสร้างคุณงามความดีนี้นั้นสัตว์ดิเรกชันทั่วทั่วไปเขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างได้เหมือนอย่างมนุษย์เรารู้ดีชั่วสุขทุกรู้บุญรู้บาปแล้วสร้างคุณงามความดีใส่ตนได้ จึงชื่อว่ามนุษย์นี้เป็นมนุษย์ที่มีความเด้เปรียบกว่าบรรดาสัตว์สิเดชานทั้งหลายซึ่งเขาไม่มีโอกาสศาสาสนิกระชนทั้งหลายที่ได้มาบริจาคทานในวันนี้แม้แต่เม็ดหนึ่งขึ้นไปในบรรดาข้าทั้งหลายที่ท่านคณะสัทธทาได้มาบริจาคโปรดได้ทราบ ว่าได้ฝังไว้แล้วในพระพุทธศาสนาเชียเดียวกับเราฝังฝากรัพย์ไว้ในธนาคารต่างๆจะเป็นธนาคารใดก็ตามธนาคารนั้นๆย่อมเป็นผู้ค้ำประกันทรัพย์สมบัติของเรามากน้อยที่ได้ฝากไว้แล้วในธนาคารนั้นๆแต่ธนาคารในเมื่อมีเหตุสมบัติของเราที่ฝากไปนั้นอาจจะอันตรธา,านไปได้ แต่ที่เราฝากไว้ในพระพุทธศาสนานี้นั้นยอมเป็นที่แน่นอนที่สุดว่าจะต้องเป็นของเราอยู่ตลอดกับตลอดกันจนกระทั่งถึงในพ้นฐานถึงพระนิพพานเสียเมือ่อใดบุญกุศลก็ยังต้องส่งเราถึงสถานที่นั้นจนกระทั่งถึงวันนิพพานบุญกุศลทั้งหลายซึ่งเป็นเหมือนบันไดหรือหุนทางนั้นก็ส่ง เราถึงสุดยอดตัวเราก็ถึงสืขผ่านสเสวยสุขพันเป็นบรมมาสุขที่ยอดเยี่ยมเพราะอำนาจแห่งคุณงามความดีที่เราได้อุตส่าห์สร้างวันเล็กวันน้อยจนกลายเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ยกตนให้พ้นจากทุกข์ทาวัตะสงสารเสียไดน้นี่อานาจของบุญเป็นเช่นนี้เราจะจำได้หรือไม่ได้ ในคุณงามความดีที่เราสร้างในวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเราไม่ต้องไปวิตกวิจารกับความจดจำในคุณงามความดีที่เราสร้างไว้จะไม่สูญเสียไปไหนคู่เคียงแห่งชีวิตของเราจิตใจของเราไปตลอดอนันตาก,การไม่ได้พัดพรากจากเราเหมือนกับสิ่งทั้งหลายที่เคยพัดพรากจากเรามาแล้วซึ่งบรรดาทุกๆท่าน ก็พอจะทราบได้ในความพัาดพลาผันแปรแห่งสัดแต่ิ่งของไม่แน่นอนแต่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไม่เป็นเช่นนั้นฉายาเอวะเปรียบเหมือนกันกับว่าเงาเทียมตัวของเราจะไปสู่ทิศใดแดนใดบุญกุศลนี้สามารถจะตามสนับสนุนให้เราได้ไปถึงจุดหมายปลายทางอันเป็นความสวัสดิ์ฉะนั้นบุญกุศลนี้นักปราชท่านจึง มีความกระยิ่มยิ่งนักที่จะพยายามสร้างให้มากบูลสมบูรณ์ขึ้นในกายวาจาใจาของท่านจนถึงความพ้นทุกไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าของเราและโปรดได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าที่เป็นสรณะของเราก็าดีพระสงฆ์สาวกที่เป็นสารณะของเราก็าดีผ่านถึงความสูงสุดพิเศษไปเพราะอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งนั้น บุญกุศลนี้จึงเป็นแก้วสารพัดนิสันวิเศษสูงสุดในโลกไม่มีอันใดที่จะเทียมเท่าสามารถที่จะปรับปรุงบุคคลผู้มีคุณงามความดีแม้จะอยู่ในภพในชาติก็ให้เป็นผู้มีความสมบูรณ์ภูมิสุขแม้จะเกิดขึ้นมาเป็นรายก็มีความสง่าราศีมีบุญญากิณิหาร มีบุญญาพิสมภานมีความเฉลียวฉลาดมีอุปนิสัยฝังอยู่ที่จิตใจของบุคคลนั้นหากจะได้รับความทุกข์บ้างเป็นบาง,รบางคราวแห่งกรรมที่ตนทํำไว้เป็นรุ่มๆดอนๆก็ตามบุญกุศลอันนั้นยังจะตามสนับสนุนผู้นั้นให้พ้นจากอุปสรรคนั้นๆไปได้โดยลําดับ นี่ขอให้บรรดาท่านทั้งหลายโปรดได้ทราบไหมความประมาทในชีวิตของเราชีวิตอันนี้ไม่มีเครื่องหมายอาจจะอันตรธา,านหรือล้มตายไปในวันใดกได็ไ,ได,ด,กด,ด้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเด็กไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นเท่าเป็นแก่แต่ขึ้นอยู่กับหากว่าลมหายใจหมดแล้วตาย คนนั้นเขาก็เรียกว่าคนตายจะเป็นเด็กก็คนตายเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เรียกว่าคนตายเป็นเท่าเป็นแจหมดนาคาทั้งนั้นที่จะสร้างคุณงามความดีต่อไปอีกหรือจะทนอะไรต่อไปอีกไม่ได้แล้วมีชีวิตจิตใจจึงเป็นของมีคุณค่าสำหรับเราทั้งหลายที่มีชีวิตอย่นะบัตรี้้จงพยายามบำเพ็ญคุณงามความดี ใ่ตัวของเราเช่นท่านทั้งหลายได้มาให้ทานในวันนี้ก็โปรดได้ทราบว่าท่านทั้งหลายได้มาฝากบุญกุศลไว้ให้เป็นมูลนิธิคือฝากธนาคารแห่งพระพุทธศาสนาเอาไว้เช่นเดียวกับเราไปฝากธนาคารจังหวัดไหนๆก็ตา,ามจะใกล้หรือไกลธนาคารนั้นก็เป็นธนาคารแห่งทรัพย์ที่เราฝากไปแล้วนั่นเองเรื่องของพระพุทธศาสนาก็ย่อมเป็นเช่นนั้น เราฝากไว้ที่ไหนไม่ได้หลงเจ้าของเหมือนอย่างสัตว์ที่เราเลี้ยงเขาไว้ติดตามสนับสนุนเราไปเสมอเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่การไมไหนเมื่อเรามีชีวิตยอยู่เช่นเราควรจะบำเพ็ญตนของตนแม้ที่สุดวันหนึ่งเราไม่ให้ทานการเจริญภาวนาของเราอยากให้ขาดเวลาจะหลับจะนอน ระลึกถึงพุทธโธธรรมโมสังโคให้หลับกับพุทธโธธรรมโมตังโคในเวลานอนดีเป็นการสร้างคุณงามความดีได้บุญตลอดนอนหลับตื่นขึ้นมาระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เมื่อไรก็เชื่อว่าเราสร้างคุณงามความดีไว้ประจําใจของเราเสมอเสมอคนนั้นเรียกว่าไม่ขาดทุนผลบุญที่เกิดขึ้น ผลบุญที่เกิดขึ้นจากการภาวนาก็ได้หรือรักษาศีลผลบุญที่เกิดขึ้นจากศีลก็ได้เมื่อปรากฏเป็นผลนายได้ขึ้นมาเหมือนก,นกันกับข้าวในนาของเรานาแปลงไหนไร่ไหนถึงเวลาแก่ก็แก่ไปหมดไร่ไหนที่เราปลูกเราดำไว้แก่ไปหมดเป็นของเราทท่านั้นผลเข้ามาใน ล้านผลเข้ามาในยุคในฉางเป็นของเราเสียทั้งนั้นนี่เวลาผลปรากฏขึ้นมาเราทําไว้ที่ไหนก็เป็นของเราใกล้ก็เป็นนาของเราข้าวทั้งหมดหมดอยู่ในนานั้นเป็นของเราทั้งนั้นรวมเข้ามาในยุคในฉางของเราเป็นสมบัติของเราเสียทั้งหมดนี่บุญกุศลที่เราสร้างไว้วันนั้นวันนี้สร้างไว้เพราะ ทานบ้างสร้างไว้เพราะการสร้างไว้เพราะการภาวนาบ้างรวมเข้าแล้วก็เป็นกองบุญอันใหญ่เมื่อกองบุญอันใหญ่เพราะอำนาจแห่งการสั่งสมขึ้นไม่หยุดยั้ยงก็กลายเป็นคนหลุดพ้นจากที่เดสอาสวะไปได้เหมือนอย่างพระพุทธทเจ้ากับบรรดาพระสาวกทั้งหลายที่ท่านผู้วิเศษเช่นนี้ว่านิพพานคือหมดลมหายใจแล้วท่านไม่ต้องกลับมาเกิด ให้ได้รับความทุกข์ความลําบากให้ได้รับความทรมานเหมือนอย่างบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นกันอยู่ทั่วโลกทั่วสงสารถึงพระนิพพานแล้วไม่ต้องมาวกมาเวียนไ,ไม่มีอันใดที่จะยิ่งยวดไปกว่าพระนิพพานนี่อำนาจแห่งบุญแห่งกุศลส่งเราท่านทั้งหลายให้ถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นจงพากันมีความยินดีในบุญในกุศล ชนตินี้เราก็ขนาดนี้ที่เราเป็นอยู่ตัวของเราว่าเรามีวาสนาน้อยบางทีอาจเรามีวาสนามากมายแต่ก็เหมือนกันค็ว่าเราเดินทางจวนจะถึงบ้านแล้วแต่ก็หนทางไปขุกขักี้มั้งหนทางไม่สะดวกจวนจะถึงบ้านดังนั้นก็มีเห็นเราจวนจะพ้นแต่ก็เพราะกรรมชั่วมันก็มีกรรมดีเราก็ทํา เพราะคนเราย่อมมีความหลงความเผลอเลิเป็นธรรมดาแม้จวนจะถึงเราก็ยังมีความทุกข์ความทรมานอยู่ไม่เป็นเศรษฐีกระดุมพีไม่เป็นคนเฉเดียวฉลาดก็ตามแต่เมื่อพ้นจะแล้วเราอาจจะขึ้นสูงยิ่งกว่าภูเขาไปก็ได้นี่มันเป็นของสําคัญอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่หประมาทอำนาจวาสนาของกันและกัน ไม่นำมาแข่งขันกันมีฝังอยู่ที่หัวใจบางคนจะพ้นจากทุกข์อยู่แล้วในชาองเป็นคนตกตรรมลำบากทุกข์ยากเห็นใจทุกสิ่งทุกประการอย่างนั้นก็มีแต่จะตำหนิว่าคนนั้นมีวาสนาถึงขนาดนั้นทำไมจึงเป็นเช่นนั้นส่วนที่เขาต่ำนั้นยังมีอยู่ภายในใจของเขาซึ่งเขาได้ทำไว้เขาต้องเสวยส่วนนั้นไปก่อนพอพ้นจากกรรมนั้นแล้วสูงได้โดยรวดเร็ว เหมือนอย่างบุคคลที่พ้นจากปากหลุมปากบ่อแล้วก็โผล่หน้าขึ้นสูงได้โดยรวเดเรีวนี่ข้อนี้มีลักษณะเช่นนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจรึงไม่ควรประมาทวาสนาของเรามาเกิดในบ้านนอกบ้านดอนใครไม่ได้เกิดในตุ่มในหายให้ทราบเกิดกับท้องของแม่ด้วยกันทั้งนั้นการอยู่สถานที่ในที่ใดแล้วแต่กรรมในชาตินั้นจะบรรลุบรรดาให้ซึ่งเกิดหรือมีมา จากการที่เรากระทาไว้มีสูงบ้างต่าบ้างแต่ว่าหลักสําคัญที่สุดก็คือความเชื่อความเลื่อมใสมีกับจิตใจของเราหรือไม่นี่เป็นของสาคัญรากนี้เป็นรากสาคัญมากฉะนั้นบรรดาท่านพุทธมามากะบ,บริษัททั้งหลายทั้งบ้านไกลบ้านไกลได้อุตส่าห์พยายามมาบริจาคทานได้ให้ทานซึ่งเรียวแรงกำลังใจของคน ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาขออำนาจแห่งคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บริจาคด้วยความกล้าหาญด้วยสธาที่แท้จริงนี้จงโดนบรรดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆท่านโดศสนาที่แสดงมาวันนี้ก็เห็นว่าสมควรเจรเวลาจึงขอยุติธ,ธรรมเทศนาเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยเระกาลฉันี